ทักทายหน่อยครับเร็ว
อ้ายไม่ถ่าย ไม่ต้องมาถ่ายเลย
วันนี้ทำเมนูอะไร
มาม่าต้ม
มาม่าต้มใส่อะไร
ใส่เลย
ใส่เยอะเปล่า
ใส่หมดเลย
กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในครัวรายการครัวบ้านแชมป์นะครับ วันนี้มีแม่ครัวมาทำกับข้าวมาม่าต้ม ใส่ก้อนเลือดนะครับ นี่ลงมือหั่นเลือดแล้ว อันนี้เลือดนี้ซื้อมาจากไหนครับ
ตลาด
ตลาดไหนครับ ตลาดไหน
ไม่รู้
ครับ เราดูนะครับ วิธีการจับมีด หั่นหั่น อันนี้ต้มมาม่ากี่ห่อครับ หั่นขนาดนี้
สองห่อ
สองห่อ โอ้ใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เราต้องต้องต้องใช้อะไรบ้างนะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ
ก็มีมาม่าสองห่อไง แล้วก็ก้อนเลือด
แล้วก็อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
แล้วก็เต้าหู้
เต้าหู้ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่
แล้วจะออกมาอร่อยไหม
ไม่รู้
เอา
มันก้อนเท่ากันปะเนี่ย
น่าจะเข้ากันแหละ อันนี้ไปจำสูตรใครเข้ามาเนี่ย
สูตรตัวเอง
ใช่เปล่า ไปไหนอะเอาอะไรอะ
เอาจานไง
อ๋อเอาจาน เราต้องต้มเหมือนมาม่าปกติป่ะหรือต้มนานกว่า
ไม่รู้
เอาแม่ครัวรู้อะไรเลย
ก็ต้มให้มันสุกนั่นแหละ
เหรอ
เออ
แล้วรสชาติจะออกมาเป็นไงครับเนี่ย
อร่อยมาก
ใช่เปล่า
ใช่
เอาโอเคหั่นก้อนเลือดให้หมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
หั่นชิ้นประมาณไหนชิ้นประมาณไหน
ชิ้นพอดีคำค่ะ
อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
อืม
โอ้นี่ใช้เยอะเลยป่ะเนี่ย
ใส่ทั้งก้อนเลย
แล้ว งบประมาณเท่าไหร่ครับโดยประมาณ ทั้งหมดโดยประมาณเท่าไหร่ครับ ขอคำตอบหน่อยครับ อ่าอ่าก้อนเลือดเท่าไหร่ก้อนเลือดก้อนเลือด
วันเรือสิบบาท
อ่าเต้าหู้เท่าไหร่
สิบบาท
ทั้งหมดเท่าแล้วก็มาม่าสองห่อเท่าไหร่
แปดบาท <laughs> สิบสองบาท
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
<laughs> สิบสอง ทำไมล่ะ
เอาก็ต้องถามไงผู้ชมอยากรู้สามสิบสองบาทปะทั้งหมด
มั้ง
แล้วเต้าหู้ต้องหั่นยังไงครับหั่นครึ่งหรือว่าหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เราต้องล้างก่อนนะคะ
อ๋อต้องล้างก่อนใช่ปะ แล้ว
แล้วมาถ่ายทำไมเนี่ย
ก็เอาให้ผู้ชมดูไง อันนี้ครัวบ้านแชมป์นะครับจะรกไปหน่อยนะ
นี่นะคะ เราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ
ตัดครึ่งใช่ป่ะ แล้ว ต้องต้องยังไงครับต้องยังไงต่อ
ก็ผ่าไง
มองกล้องหน่อยครับ เอายิ้ม
มองทำไมนักหนาควรจะทำนี่ห่วย
อ๋อ แล้วยังไงต่อครับ กินขนม โอ้ย โดนต่อย
เปิดแก๊สนะคะทุกคน
อ่า เปิดแก๊สครับผม
มองตัวนี้ได้ปะวะ ไม่มันเล็กไป
อ๋อ เล็กไปนะหม้ออันนี้ อันนี้หม้อเล็ก เล็กไปไม่ได้นะ ต้องใหญ่กว่านี้นะ โอเค ล้างหม้อก่อนนะครับ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยดีกว่า รอไปตั้งน้ำร้อนเลยดีกว่า โอเคฮะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่
ใส่ลงไปเลยค่ะเอาไปเยอะๆ
ใส่ลงไปเลยนะครับ ที่หั่นไว้
นี่
อ่า ดูหน้าแม่ครัวไป
น่า
ใส่หมดเลยใช่ปะ
ใช่ ใส่ลงไปหมดเลย
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วเราก็คนค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็คนนะ ไหนหน้าตาเป็นไง
มันยังไม่ไอ้นี่เลย
อ๋อ ยังไม่ได้ใช่ปะแล้วแล้วเส้นมาม่าใส่ตอนไหนอะ
เราค่อยใส่
ต้องนานปะนานแค่ไหน
ไม่รู้
ทำไมหน้ากวนตีนยังครับ เอ้า แล้วมันจะสุกไหมอ่ะ อันนี้มีวัตถุดิบเพิ่มเติมนะ มีไข่เพิ่ม ต้องตีไข่ก่อนใช่ปะ
ใช่ มันจะเพิ่มความอร่อยมากป่ะ
อ๋อ ใช่เปล่า เดี๋ยวเรารอตัดไปตอนที่ เทมาม่าลงไปในหม้อเลยแล้วกัน โอเค อันนี้ลืมลืมบอกลืมบอก อันนี้ต้องต้มนานแค่ไหนนะครับ ไออันเนี้ย
ไม่บอก
เอ้า แล้วคนชมผู้ชมจะรู้เปล่า
ไม่รู้
เอา
นี่ไงก็ใส่ลงไปเลย
อ๋อใส่มาม่าเลยใช่ปะ
ใส่
แล้วแล้วไข่ใส่ใส่ตอนไหน
ใส่ใส่ตอน มาม่ามันเดือดค่ะ
อ๋อขนาดนั้นเชียว
แม่จ้ะ
อืมขนาดนั้นเชียว
ถ้าเราอยากให้อร่อยนะคะ เราก็ต้องเอามือ จิ้มลงไป
เพราะว่ามือยังไม่ได้ล้างใช่ไหม
อร่อยมาก
ล่ะ
ใส่ไปเลย
อ๋อใส่เครื่องปรุงเลยใช่ปะ
ใช่
ใส่เยอะแค่ไหนเครื่องปรุง
เราตัวนี้ใส่แค่ซองครึ่งก็ได้ เพราะว่ามันจะเปรี้ยวนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ เอ้ยใส่ในนี้ก็ได้ นี่ ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ ทิ้งแม่งเลย
แล้วใส่อะไรอีกใส่เครื่องปรุงมาปกติใช่ปะ
ใช่
ทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เราชื่อน้องฝนค่ะ
อืมโปรโมทเก่ง แล้วก็ปิดฝาไว้ใช่ป่ะถ้าเทเครื่องปรุงเสร็จแล้ว
เราก็เป็นน้องของพี่คนที่ถ่ายรูปนะคะ
อืม ใช่เหรอใช่น้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ เนี่ยอันนี้ทำอะไรอ่ะคนให้เข้ากันเหรอ
ตัวนี้สุกแล้วนะคะ กินได้เลย
สุกแล้วเหรอ อ๋อแล้วใส่ไข่เลยใช่ป่ะ ทำไมทำไมต้องตีไข่ด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
เพื่อให้มันอร่อยค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นต้องใส่ไข่ทุกรอบป่ะหรือใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ก็แล้วแต่ค่ะ ใครอยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ
อ๋อ อืมทำไมตอบกวนตีนเนี่ย ฮะ
สุกแล้ว
โอ้ยรกมากไหนไหนไหนสูตรกันหน้าตาเป็นไง
อร่อยมา น่าอร่อยจัง
อืม
สุกแล้วนะทุกคน เราจะปิดแก๊สแล้วนะ
ปิดแล้วเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนเทใส่จานกัน โอเคนี่นะครับมาม่าต้มใส่เลือดใส่เต้าหู้ใส่ไข่ใส่มั่วเลยตอนนี้ น่ากินมากเพื่อนนี่เราใส่เลือดได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบโอเคขอจบ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหน โอเคช่วงชิมมา
นี่นะคะ เรามาดูหน้าตา
อ่าดูหน้าตาหน้าตา
นี่
ไหนโชว์ดี
กินสิมา
อืม อืมกลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง ร้อน นะครับครับคำแรก จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืมอย่างนี้เลยนะ ไหนไหนอีกคำอีกคำไหม ไหนลองเต้าหู้เต้าหู้
เราจะกินมาม่า
โอ้โห คำใหญ่มาก เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
สำหรับใครที่ชอบกินก้อนเลือดนะคะ ก็
ไหน
อร่อยมากค่ะ
ไหนไหนยั่วหน่อยเอาตักก้อนเลือดโชว์หน่อยดิ อืม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ